สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมารีวิวนะคะ การตรวจหาเชื้อ covid สิบเก้า จากยี่ห้อ baicare ค่ะ อันนี้ราคา สี่สิบเก้า บาทนะคะ ซื้อทางเซเว่นอีเลฟเว่นค่ะ ช่วงนี้ก็โอไมครอน ไม่ใช่สิ โอมิครอนนะคะ โอมิครอนกำลังระบาดนะคะ ก็เลยทำคลิปนี้ออกมานะคะ เพื่อหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะคะ เริ่มแรกโดยการฉีดแอลกอฮอล์ที่พื้นที่เราจะตั้งชุดทดสอบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพื้นโต๊ะ พื้น นั่นนะคะ พื้นนะคะ แล้วก็เช็ดนะคะ ทิชชู่ เช็ดแอลกอฮอล์ค่ะ มาเริ่มแกะกล่องตรวจ covid กันค่ะ หาคัตเตอร์ไม่เจอก็กรรไกรนี่แหละค่ะ ตอนเปิดก็เสียวๆเหมือนกันนะคะ ไม้เก็บตัวอย่างค่ะ คู่มือนะคะ ตลับทดสอบค่ะ มีเคาะนะคะ น้ำยาและหลอดทดสอบค่ะ หมดแล้ว ก็ยังระแวงอยู่นะคะ ว่าจะมีอะไรอยู่ในกล่องหรือเปล่า นี่ไม่ใช่กล่องสุ่มนะคะเนี่ย โอเคค่ะ ก็จะมีคู่มือแนะนำนะคะ มาให้ อันนี้ก็จะเป็นผลค่ะ เกี่ยวกับผลที่ผลที่แสดงในตลับนะคะอันนี้ก็จะเป็นคู่มือ มันน่าจะเป็นคู่มือทั้งสองชิ้นแหละ แต่ว่าก็ว่าอันนี้ดูง่ายกว่านะคะไม้เก็บตัวอย่างค่ะ อันที่เราใช้เสียบเข้าไปในโพรงจมูกนั่นแหละค่ะ ตลับทดสอบค่ะ อันนี้ไม่ต้องรีบแกะนะคะ น้ำยาทดสอบและหลอดทดสอบค่ะ นี่ก็จะเป็นใบที่บอกว่าผ่านการ คิว ซี มาแล้วนะคะ และสำหรับใครที่ยังงงๆนะคะ ยังไม่เข้าใจสำหรับวิธีการใช้ก็ไม่ต้องกังวลค่ะ สามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่หัวแม่โป้งมุมกล่องได้เลยนะคะ ก็จะมีคู่มืออยู่ค่ะ แต่ว่า ไอตอนเอาไม้เสียบเข้าไปในจมูกเนี่ย มันไม่เหมือนกับที่เขาทำให้ดูจริงๆค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวจะมีในคลิปนะคะ มาค่ะ เริ่มจากใช้แอลกอฮอล์ฉีดใส่ฝ่ามือก่อนจะทำการทดสอบนะคะ แต่ว่าจริงๆเนี่ยกล้องล้างมือมาแล้วนะคะ แต่ว่าในตัวอย่างเขาบอกให้ฉีดแอลกอฮอล์ก่อน เราก็ฉีดตามค่ะ หลอดทดสอบนะคะ ปักเข้าไปในกล่องค่ะ มันจะมีช่องให้เราปักหลอดเข้าไปนะคะ น้ำยาทดสอบค่ะ ก็ค่อยๆบิดนะคะ เพื่อเปิดตัวน้ำยา แล้วก็บีบน้ำยาลงไปในหลอดทดสอบค่ะ หลังจากนี้ก็มาถึงขั้นตอนสำคัญค่ะ มาแล้วค่ะ ไม้เก็บตัวอย่างนะคะ ก็เปิดจากลูกศรที่มีคำว่า Open เลยค่ะ อันนี้เริ่มเก็บทรงไม่อยู่แล้วนะคะ ต้องบอกว่ากล้องตรวจแบบนี้เป็นครั้งแรกเลยนะคะเนี่ย โอ้โห สังเกตว่ากล้องจะเสียบเข้าไปขนานกับใบหูนะคะ ไม่ได้เสียบขึ้นไปบนตานะคะ เสียบตรงขนานกับใบหู ค่อยๆเสียบให้ให้มันชนนะคะ แล้วก็พยายามปั่นหมุนข้างๆ ให้ให้ติดฝาผนังของจมูกอะค่ะ ช้าๆ ไม่ได้ทำรุนแรงเลยนะคะ แต่ว่า ก็เหมือนกับที่ทุกคนเห็นนะคะ คือออกอาการแบบน้ำตาไหลนะคะ มัน มันเหมือนกับจะจามอะค่ะ เราจะต้องทำให้ได้แบบนี้นะคะ ถ้าเราแหย่ไปแค่นิดเดียว เราไม่มีอาการเหมือนจะจามเนี่ย
โอ้ทรมาน
แสดงว่าเรายังปั่นลึกไม่พอ มันจะไม่ได้ผลที่แน่นอนเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าบางทีเชื้อมัน มันจะอยู่ลึกในโพรงจมูกนะคะบางคนเขาก็อาจจะปั่นแค่ข้างเดียวค่ะ แต่ว่าของก้องเนี่ยต้องการความชัวร์นะคะ สองข้างไปเลยค่ะหลังจากผ่านช่วงมรสุมไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำไม้เก็บตัวอย่างมาปั่นในหลอดทดสอบที่มีน้ำยาค่ะ ก็ปั่นประมาณ ห้าถึงสิบ รอบนะคะ ปั่นซ้ายแล้วก็ขวานะคะ หลังจากนั้นก็แช่ไว้อีกหนึ่งนาทีนะคะ อ่า อันนี้ <laughs> ก็จะมีการตัดคลิปไปนะคะ เพื่อความรวดเร็ว ก่อนที่เราจะเอาไม้เก็บตัวอย่างออกมาเนี่ย ให้บีบหลอดนะคะ กล้องจะบีบตรงกลางหลอดไว้ แล้วก็ดึงไม้เก็บตัวอย่างออกมา ไม้เก็บตัวอย่างก็ใส่กลับไปในซองนะคะ แล้วก็ปิดฝา เพื่อเตรียมที่จะหยดน้ำยาลงในตลับทดสอบค่ะ พอเราทำขั้นตอนทุกอย่างเสร็จแล้วเราค่อยมาฉีกตลับทดสอบนะคะ เราไม่ต้องรีบฉีกก่อน ก็จะมีสารดูดความชื้นมาด้วยนะคะในซองก็หยดแบบทดสอบนะคะ ตรงช่องที่มีตัว เอส นะคะ วงน่าจะเป็นวงรีลีแหละ ไม่ใช่วงกลม ก็บีบน้ำยาลงไปค่ะ หลังจากนี้นะคะ ก็รอผลประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ ก้องก็จะรอผลประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ แต่ว่าในคลิปเนี่ย ก็จะมีการเร่งเวลาไม่อย่างนั้นมันจะเนิบนาบเกินไปนะคะ ก็เป็นขั้นตอนของการเร่งเวลานะคะ สังเกตว่ามันจะมีขีดตรงตัว ซี นะคะ ค่อยๆเริ่มออกมาให้เห็นนะคะ ตอนนี้ก็กำลังลุ้นอยู่ค่ะ มาแล้วค่ะ เราก็ปั่นคลิปให้เร็วนะคะ นี่ก็คือผลหลังจาก สิบห้า นาทีค่ะ ขีดอยู่ที่ตัว C แสดงว่าไม่พบเชื้อนะคะ ถ้าขีดอยู่ที่ตัว C กับตัว T ก็มีเชื้อ แต่ถ้าอยู่ที่ตัว C หรือไม่มีขีดเลย แสดงว่ามีการผิดพลาดในการทดสอบค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ แล้วก็ฝากช่องแมวไร้สังกัดไว้ด้วยนะคะ วันนี้ก็ลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ